ไปก่อน ถอยเข้าไปในประตูออกมาทีละคน คุณครูจะมาก่อนเพื่อน คุณครูมาแล้วคุณครูก็จะมาทำท่าทาง ทักทายกล้องแล้วครูก็จะข้ามไปเข้าประตูนู้นพวกเธอก็ไปทีละคนเข้าใจไหม เข้าใจปะ มาดูคุณครูทำอ่ะสมมติว่าคุณครูมาก่อน ไปเป็นตัวแถวมา คุณครูเดินมาคุณครูก็จะ ก็จะข้ามข้ามไปอย่างนี้ ใครมาคนอื่นจะทำท่าไหนก็ได้ทำท่าน่ารักทำท่าอะไรก็ได้โอเคไหม เออ
สวัสดีครับพี่น้อง